อันนี้ใส่ชีสด้วยนะ คิวที่ ได้แล้ว ใส่ชีสด้วย หยิบบัตรคิวนั่งรอก่อนได้เลยนะคะ ถ้าหลายแก้วจดได้เลยนะ เดี๋ยวนั่งรอแป๊บนึงนะฮะใจเลยนึกว่าไม่ใส่มุก ตอนนี้คิวที่เท่าไหร่แล้วนะ15ใช่ไหมแก้วจดได้เลยนะ เอาใหม่อย่าลืมหยิบบัตรคิวนะคะ หยิบบัตรคิวด้วยนะ นั่งรอก่อนได้นะคะ <laughs> นั่งรอก่อนได้นะ เมื่อยนะ รออีกไกลเลยกว่าจะถึงมั้ง ที่เขามาเพิ่มไงเมื่อกี้เขาเพิ่ม ได้แล้วหยิบบัตรคิวด้วยนะถ้าหลายแก้วจดได้เลยจ้า แล้วคิวที่17ค่ะ รอแป๊บนึงนะ ฉันยอมเธอ จืบต่อไปคิวที่17แล้วหนูลืมใส่ครีมให้เขาขอโทษนะครับ